ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เกียรติจากท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัว ท่านทรงกฎมอนันทกิจผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปราจีนบุรีพัทลินเอี่ยมบุตรลบผู้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง หน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และครอบครัวจังหวัดนครนายก ตามที่คณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมได้อนุมัติให้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครนายก
ปฏิญาณตนว่า
เยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรีเกียรติขจร
ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่
2นายพงศธร
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรม
และจะรักษาไว้ ซึ่งความลับในราชการ
นาอรรถคดีในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ฉะนั้น ผู้พิพากษาสมทบจึงต้องมีจริยธรรมและวินัย เช่นเดียวกับผู้พิพากษาที่ ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์